เหี้ยเผ็ด
อย่าโลกอย่าโลก เดินลงน้ำ เออ
ร้อนโอ้โห
เออ
โอ้โหร้อน เผ็ด เหี้ยน้ำ โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมแล้มหล่อมาอีกแล้วครับผมก็วันนี้นะครับผมได้อยู่พิษณุโลกแล้วนะครับผมโอเคครับผมว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาทำรายการอาหารแบบ เพื่อหวังอลังการนะครับน้อนๆวันนี้พี่ก็มากับเห็นปะมาม่าเผ็ดนะครับ นี่ มาม่าเผ็ดเผ็ดแค่นี้มันคงไม่พอหรอกครับผม พอดีว่าเดี๋ยวพี่ใส่พริกป่นไปด้วยนะครับน้อนๆให้แบบว่าเผ็ดแบบ โอ้ my god อะไรประมาณนี้โอเคตอนนี้ผมก็ได้ต้มน้ำแล้วนะครับผม นี่นะมองไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่าผมตั้งกล้องกับไฟนะครับไม่มีคนถ่ายให้นะครับคนถ่ายมอช้าๆลีลานะครับมาม่าเผ็ดตัวนี้เขาก็น่าจะรีวิวกันเยอะแล้วนะครับผมก็น่าจะมาช้านะครับนี่นะครับก็จะเป็น ไม่รู้มันเผ็ดเท่าไหร่นะคือเอาจริงๆอ่ะคนติดตามผมแต่แรกก็น่าจะรู้นะว่าผมไม่กินเผ็ดนะครับ คือกินเผ็ดไม่ค่อยจะได้เอาง่ายๆนะครับอ้าว อ๋อลืมเสียบปลั๊กแม่งเลยโอเคผมเรารอน้ำเดือดก่อนนะครับผมน้องๆตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะครับก็ใกล้มืดแล้วนะครับผมเอาไฟมาเปิดแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่น้ำมันสุกเลยแล้วกันนะครับผมไป ก็ตอนนี้น้ำเดือดทันทีนะครับก็เราก็จะใส่มาม่า ลงไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวแกะก่อน แกะไม่ได้นี่นะครับก็จะเป็นมาม่าเผ็ดตรงนี้นะ เรามาเริ่มแกะกันเลย ว้าว ข้างในก็จะมี ช้อนส้อมเอ้ยแปลกดีว่ะนี่นะครับก็จะมีพริกซอสเผ็ดแล้วก็มาม่าสีดำนะครับ เราใส่ลงไปเลยนะ ว้าแค่นี้ โอ้โหดูดิแค่นี้แล้วผมต้มน้ำตั้งเยอะเลย อะไรครับเนี่ยมีแค่นี้โอ้ผมก็คิดว่าจะเยอะวะดูดิถ้วยอย่างใหญ่ไอเราก็คิดว่าจะเยอะโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมไปขึ้นจานก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเหลือเอาขึ้นมาได้แค่นี้ ไม่มีอยู่แค่นี้ นะเดี๋ยวผมไปใส่พริกเลยแล้วกันนี่นะผมก็ใส่ หน้าผมใหญ่ไปละนี่นะผมก็ใส่ไปแล้วนะ กลิ่นคือแบบ เผ็ดอะ แค่น้ำจิ้มยังเผ็ดเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยเผ็ดจริงว่ะ ไอ้เหี้ยเผ็ดจริง ขนาดชิมมาเนี่ย โอ้ my god ท่านผู้ชมดูสี สีน่ากลัวอย่างวะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นครับผมบอกเลย ผมจะต้องใส่ นี่ อันนี้เป็นพริก ขี้หนูสวนไม่รู้พริกอะไรพริกน่าเป็นพริกนั่นแหละครับผมจะใส่ไปให้แบบ อร่อยอ่ะประมาณนั้นเราก็ใส่ไปเลยนะ จะกินได้ไหมวะ อ่ะเก็บพอแล้ว แค่นี้แหละนี่นะ นี่นะครับก็ใส่แค่นี้แหละนะผมรู้สึกว่าโอ้โหฉุนชิบหายเลยอะเอาจริงอะไรผมจะคนนะ โอ้ my god
ยังมี30 บาทเปล่า
โอ้โห เหมือนน้ำพริกอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมแบบ มันดูเผ็ดมากเลยว่ะเฮ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้กินนะคือ มันกินธรรมดาไปมันก็เฉยๆอะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปกินแบบว่าไงดีอะ โผดผานแล้วกันแบบอยู่ที่สูงแล้วก็กินอุ้ย แม่งเอ้ยไปเช็ดตาแสบตาเลย โอเคไปเดี๋ยวตัดภาพไปนู่นเลยไป โอเคครับผมก็ไอ้เหี้ยกูถ่ายแต่ละคลิปกูต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็ตอนนี้แห้งแล้วนะคืออยู่บริเวณรอบๆดิ คือเรากินดีๆไม่ได้หรอครับ นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่า ดู โอ้ my god ผมเริ่มกินแล้วนะครับ มาแล้ว ไอ้เหี้ยเผ็ด เฮ้ยเหี้ยเผ็ดจริง เพื่อนท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยจะล่วง อุ้ยเผ็ดจริง ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยเผ็ด ไอ้เหี้ย ไปท่านผู้ชมอีกนะครับแล้วครับ โอ้กูจะช็อกไอ้เหี้ย เฮ้ยจริง
เดินลงน้ำ เออ
ร้อนโอ้โห
เออ
โอ้โหร้อน
เอออย่าโลกอย่าโลก
อีกครั้งท่านผู้ชมท่านผู้ชม เอาจะล่วงไอ้เหี้ย กูไม่อยู่แล้ว เพื่อน เหี้ยน้ำ โอเคครับผม แล้วสำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้นะครับ มาม่าเหี้ยเลยโคตรเผ็ดเลย ไอ้เหี้ย กูเผ็ดไม่หาย โอ้ย กราบแล้วครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะครับผมทำเพื่อขนาดนี้แล้ว กดให้ผมหน่อยนะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลา ไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ไอ้เพชร เพชร ถ่ายด้วยถ่ายด้วย ไอ้เหี้ยเขาจะด่าไหมเนี่ย ไป